สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องการจัดการไฟล์อย่างมีระบบนั่นเองนะครับ ตัวชี้วัดในวันนี้นะครับก็คือ 4.2 นะครับการใช้เทคโนโลยีในการสร้าง การจัดหมวดหมู่ค้นหาจัดเก็บนะครับเรียกใช้ข้อมูลตามวัตถุประสงค์ต่างๆนะครับ นะครับสำหรับนักเรียนที่มีหนังสือนะครับอยู่แล้วนะครับก็ให้เอาหนังสือขึ้นมาแล้วก็เปิดตามครูเตอร์ได้เลยนะครับโดยเปิดไปที่หน้า 45 นั่นเองนะครับ เรามาดูกันว่าการใช้งานซอฟต์แวร์เบื้องต้นเนี่ยซอฟต์แวร์เนี่ยคืออะไรนะครับซอฟต์แวร์นะครับก็คือโปรแกรมนะครับหรือว่าชุดคำสั่งที่คอยสั่งให้คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยทำงานตามความต้องการของผู้ใช้งานหรือว่าตามความต้องการของเรานั่นเองนะครับโดยซอฟต์แวร์ที่นิยมทั่วไปนะครับก็จะเป็นพวกซอฟต์แวร์กราฟิกนะครับประมวลผลคำนะครับโปรแกรมนำเสนอนะครับ ทีนี้นะครับ ในการใช้งานของโปรแกรมกราฟิกนะครับมีอะไรบ้างนะครับโปรแกรมกราฟิกนะครับก็จะมีการใช้งานที่เป็นการวาดภาพนะครับหรือว่าเป็นการออกแบบกราฟิกนะครับบนเครื่องคอมพิวเตอร์หรือว่าสมาร์ทโฟนนะครับ ซึ่งโปรแกรมกราฟิกอย่างง่ายนะครับที่เรารู้จักกันนะครับก็จะได้แก่โปรแกรมเช่นโปรแกรม Paint นะครับหรือว่าพวกโปรแกรม วาดรูปต่างๆนะครับโดยนะครับผู้ใช้งานเนี่ยสามารถวาดหรือระบายสีแล้วก็เขียนข้อความต่างๆนั้นบนโปรแกรมได้นั่นเองนะครับ โดยลักษณะของหน้าตาไอคอนนะครับที่เป็นตัวโปรแกรมนะครับหรือว่าลักษณะของตัวโปรแกรมก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับมีถาดสีแล้วก็พู่กันนะครับผม นะครับไปหน้าต่อไปเลย ทีนี้นะครับเราไม่มีคอมอยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็ไม่ได้มานั่งเรียน กับที่โรงเรียนนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูในหนังสือไปก่อนนะครับเรื่อง การเริ่มต้นการใช้งานกราฟิกนะครับหรือว่าโปรแกรม Paint เนี่ยนะครับมีการใช้งานยังไงนะครับ ก็วิธีที่1นะครับก็นักเรียนนะครับ เข้าไปที่ ถ้าเป็นในคอมนะครับก็เข้าไปที่อันนี้นะครับ Windows นะครับแล้วก็เลือกหา Paint นะครับผมนี่จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไว้เปิดเรียนเรามาลอง เล่นกันนะครับตอนนี้ก็ ทฤษฎีไปก่อน <laughs> นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าตาที่เป็น ตัวโปรแกรมในการวาดรูปนะครับหรือว่าโปรแกรมที่เอาไว้สร้างกราฟิกนั่นเองนะครับ โดยแล้วก็วิธีที่2นะครับที่จะเข้าโปรแกรม Paint ได้นะครับก็คือให้กดที่แว่นตานะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ค้นหาคำว่า Paint เข้าไปนะครับแล้วเราก็จะเจอกับโปรแกรม Paint นะครับสำหรับใครที่มีคอมอยู่ที่บ้านนะครับหรือว่ามีโน้ตบุ๊กเนี่ยอยากลองเล่นโปรแกรมวาดรูปตัวนี้นะครับก็สามารถลองเล่นได้นะครับแต่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยู่ด้านข้างด้วยนะครับ นะครับไปดูหน้าต่อไปกันเลย ทีนี้นะครับเราเรียนเรื่องการเข้าใช้งานกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการออกจากโปรแกรมกันการออกจากโปรแกรมนะครับก็มีด้วยกันอีก2วิธีเหมือนกันนะครับโดยวิธีที่1นะครับก็ ให้กดปุ่ม สีแดงนะครับกากบาทสีแดงที่มุมบนขวามือนะครับก็สามารถออกได้นะครับหรือจะเป็นวิธีที่2นะครับก็คือ คลิกไปที่ เมนูไฟล์นะครับแล้วก็เลือก exit นะครับที่แปลว่าออกนั่นเองนะครับก็สามารถออกจากโปรแกรมได้แล้วนะครับ ทีนี้นะครับให้นักเรียนนะครับเตรียมกระดาษนะครับเป็นกระดาษสมุดก็ได้นะครับผมให้นักเรียน บอกนะครับว่า ขั้นตอนนะครับ การใช้งาน โปรแกรมการเข้าใช้งานโปรแกรมนะแล้วก็ขั้นตอนการออกจากโปรแกรมนะครับโดยบันทึกลงสมุดทำตารางแบบอย่างนี้เลยนะครับ นี่ ทำตารางแบบครูเลยนะ ขั้นตอนที่1ทำยังไงนะครับขั้นตอนที่2ทำยังไงนะครับผม ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเรียนต่อในเรื่องของการสร้างและการจัดเก็บไฟล์กันเลยดีกว่านะครับโดยนะครับ การสร้าง และการจัดเก็บไฟล์เนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งสำคัญที่ผู้ใช้งานหรือว่าเราเนี่ยนะครับต้องเรียนรู้เพราะว่าการสร้างไฟล์เนี่ยนะครับเป็นการเริ่มต้นของการทำงานนะครับส่วนเรื่องการจัดเก็บไฟล์เนี่ยนะครับก็จะเป็นการบันทึกงานที่ ทำอยู่นะครับหรือว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อในครั้งต่อๆไปเนี่ยเราสามารถนำมาแก้ไขหรือว่า ทำงานต่อได้อย่างง่ายและก็สะดวกนั่นเองนะครับ นะครับ การสร้างไฟล์นะครับก็มีด้วยกันอยู่ นะครับ2วิธีนะครับโดยการสร้างไฟล์ในวิธีที่1นะครับก็คือให้นักเรียนนะครับ คลิกเลือกที่เมนูไฟล์นะครับแล้วก็ เลือกคำว่า new นะครับที่เป็นกระดาษสีขาว นะครับ ก็จะได้เป็น กระดาษสีขาวขึ้นมาในหน้าโปรแกรม Paint นะครับแล้วก็วาดรูปอะไรได้ตามปกติเลยนะครับหรือวิธีที่2นะครับ Advanced ขึ้นไปอีกนะครับก็กดปุ่มบนคีย์บอร์ดนะครับก็คือกดปุ่ม Ctrl นะครับบวกตัว N นะครับอันนี้จะยากซะหน่อยนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับก็จะไปอยู่ในส่วนของเรื่องการวาดรูปภาพนะครับด้วยโปรแกรมกราฟิกนะครับ ก็จะต้องอาศัยกลุ่มเครื่องมือนะครับ ที่อยู่ในแถบเครื่องมือต่างๆนะครับ โดยเครื่องมือหลักที่จะใช้ในการวาดรูปนะครับ ก็จะมีกลุ่มเครื่องมือวาดรูปที่เป็น tool นะครับ ที่เราจะใช้งานกันประจำนะครับ ตรงนี้นะครับ หรือว่า จะเป็นกลุ่มรูปร่างรูปทรงนะครับ วงกลมวงรีสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมนะครับ ลูกศรนะครับ หรือว่า จะเป็นการปรับขนาดของ ไซส์ปากกานะครับ ที่เราจะใช้ในการวาดนั่นเองนะครับ หรือว่าจะ ตกแต่งสีนะครับต่างๆนะครับผม นะครับ ก็สำหรับ การใช้งานโปรแกรม Paint วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ฝากนักเรียนนะครับทำการบ้านนะครับที่ครูเตอร์ให้ทำด้วยนะครับผมแล้วก็ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มนะครับ โดยเขียนชื่อนะครับ แล้วก็เลขที่นะครับผมให้พร้อม โอเคครับ สวัสดีครับ